กินอะไรกันมา
กินข้าวแล้วก็กินนี่ไงพี่หมากินหมึกมาดิลืมเลย
โอ้ยมึงก็พูดไป
โอ้ขนาดมันไม่กินปลาหมึกมันก็ยังเหม็นอยู่
เอ้ยไม่มีหรอกเหมือนพี่อะผมว่าพี่อะแปรงฟันบ้างเวลาไปอาบน้ำซ้อมมวยอะอีดีได้ร้องเจ้าว่าแขวคอยเลี้ยงแขวเจ้าเลี้ยงก็แขวผมอีกเด้ เลี้ยงแล้วนี่
โอ้ยบอกไม่
บัดนี้ว่าแขวมันบ่เลี้ยงตรงกันนะ
เออ
บัดนี้ มันมาเลี้ยงตรงกันบัดนี้ยังก่อเอิ้นยังก่อพวกแบคทีเรียพวก
เออกันเรา
หินปูนพวกอย่างมันไปมันไปเกาะอยู่น้ำซอกฟันซอกแขวเจ้าแม่อีหลี
เออไม่ให้ถามเนี่ยอันเขียวตัวนี้คือเขียวหนูเลยว่ะคือเขียวหนูผูกบา
บ่แขวเจ้าคือยังกันแขวมันเลี้ยงมันเลี้ยงอย่างบ่ตรงกันเกิดอยู่ข้างใน
บ่
เกิดมันสกปรกแปลงแปลงว่าทั่วถึงตัว
บ่ ฟัง
อีหลีอีหลีบอกอยู่
เขียวตัวนี้ก็ยังเขียวหนูนี่แม่น้อง
แปลงว่าทั่วถึง
เขียวหนูมันเห็นบ่หนูมันบ่ค่อยแปรงฟันได้เหลืองอ้อยเลย
คือยังเจ้าเด้ แขวเจ้าก็เลี้ยงได้บ่เลี้ยงบัดนี้อันอยู่ข้างในเจ้าแปลงถึงยังไงหลวง
เออ อันถูทั้งข้างเหรอถูทั้งข้างเหรอ
บ่ได้บ่ได้ ขี่หินปูนนี่เลย
บ่เออ
แบ่งยี่สิบติดแขวเอาออกแน่นั่นเขียวเขียวนั่น
โชคดีไว้บ่ใส่ไอ้โชคดีกำลังต่อยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังติดแขวเขียวเขียวนั่นเอาออกแน่นั่น
มันไม่ดอกมึงอย่าบอกทั่วประเทศ เออ สวัสดีพี่โอด้านขวาด้วยนะครับผมกำลังคุยกับแสงสถานนะครับเนี่ยใครเป็นแฟนตะวันฉายครับพี่หลวงณตอนนี้นะผมว่าน่าจะโสดนะครับเพราะว่าเขาเรียกกินเยอะ
ดู
บางที
กูบ่น่าขึ้นมาเลย
บางทีผู้หญิง
กูบอกมึงแล้ว
<laughs> บางทีผู้หญิงเชื่อไหมครับว่ามาหาตะวันฉายนี่ตะวันฉายขี้กินแล้วก็ผ่านไป
เอ้ย
ตามที่ผมรู้นะ จะไปคบกับ
ก็คือยังเจ้าละกินนี่สวดก็ดีเป็นยังไง
หีงามครับโอ้ย สวัสดีคนเกือบห้าร้อยคนนะครับเด้อสวัสดีพี่ฤทธิ์ด้วยสวัสดีขวัญน้ำบานนะครับ กันเลยพี่ขอดูสาวกันเลย
ไม่มีครับ
ฮะ
โสดครับพี่ ไม่มีใคร
ทำไม อ้าวพี่ขอถามกันจริงๆเลยทำไมชอบผู้หญิงสักสักหรือไงชอบใช่ไหมมันคือสเปค
ซาดิสดี
ลูกน้องมาเลยลูกน้องเจ้า
ซาดีดี ผู้ใด
ลูกน้องเจ้า
บักไก่ปากเหม็นระดับหนึ่งอะ
เพชรนินจา
เป็นที่จะว่าจะเพียงแต่กูสิใส่อยู่เรื่องนั้น
ว่าแม่นใส่หรอวะกลัว
ยัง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  สวัสดีครับผม เอฟ ซี จากขอนแก่นครับผมแสงอาทานเบ้า
โอ้ยโอ้ยใส่แล้วตอนนี้
ท่านได้ใส่ท่านได้ใส่มันบ่แม่นเป็นเดียวเอามามึงปิดเอามึงปิดไว้
เอาเลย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  อะไรดูดิ
ท่านได้ใส่อยู่บางนี่เอามาพี่ ใส่อย่างเดียวนี่
เฮ้ยเฮ้ย เพื่อน เอาลองรีบแต่ดีกว่า
โอ้ยตู้เย็นไหมกูเราย่านเว้ย
ไอ้เหี้ย ใครไอ้เหี้ยใครเลี้ยงอันนี้วะ
เฮ้ยเฮ้ย
ประกันไอ้
โอ้ย
เหี้ย
โอ้ตกใจหมดเลย
อ่า มันชื่อดีนะเนี่ย
ชื่ออะไร
เออชื่อชื่อน้องตู้
ชื่ออะไร
น้องตู้
ตรงไหนนะ
กูไม่เอ่ยชื่อเยอะเนี่ย
ไม่ขอข้าว
รู้จักความมันยังเนี่ย
อืม เราลงเลย
โอ้ยเป็นสูตรควบจังเลย
ดมดิลงแล้วอีกอะ
สวัสดีคนเจ็บเจ็ดร้อยคนครับผมสวัสดีพี่ฤทธิ์ด้วยนะครับ
ไหน ข้าวมันติดตัวพี่หลงอะ เออติดตัวเลย
ได้ข่าวว่าช่วงหลังเมาสะงอกสะแงงเลยครับไอ้ขวัญน้ำบานนะครับพี่ รูปหัวได้นะกันไม่กัดนะ
ไม่เอากลัวชอบ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะให้กินแมลงนะ
กล้องกล้องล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 องกล้องดู
อันอัน
ลองลิ้นแตะๆเลย
อันนี้อันนี้ผมไม่ได้บอกถึงไผ่นะซื้อซื้อเหรียญนี้ครับซื้อว่า อันตุ๊ดตู่ครับผมตุ๊ดตู่
โอ้ยหนอ
นี่อันนี้ซื้อน้องตุ๊ดตู่ กูจะคว่ำไปยังได้เนี่ยนอนกินอยู่เนี่ย
ของใครเนี่ย ของใคร
ไอเขาให้มากูแต่กูยังไม่ได้ใช้เลยกูจะใช้อยู่เนี่ย เขาจะฝากมากครับผม ทำไมพี่วันฉลองกับตะวันฉายหน้าเหมือนกันเลยมันมันเคยอยู่เมืองใดวะผมภาษารอกว่าตั้งจิตตั้งแยะ สมัยผมนะครับไม่ได้ใส่ผมนะครับสมัยผมเป็นบ่าว
โอ้มีหอดม่วงกระเบาเว้ย
อันสมเขาเล่นไหมกินไหมกินไหม
ฮะ กินบ่ได้
สวัสดีครับ
โอ้มีหอดยาใส่ยายังนี่
โอ้มันไปเลือฟืนห้องไข่พุ่นนะครับ
นี่ยังนี่
พุ่นนะมันไป
ว่าเป็นหนังงัว ว่าเป็นหนังกล้วยย่าง
เฮ้ย บัก
ยายัง
ผมบักพยาธิได้กินแก้ประสาท มันเอาไว้กินแก้ประสาท
อีหลีเนี่ย
ก้าวหน้า ก้าวหน้าไปไหนครับก้าวหน้าน่าจะอยู่ห้องไม่ไม่อยู่ห้องก็ไปหาไปหาเมียน้อยกับแถวกับพวก ฉมวกทองนะครับเพราะ วันนี้จะมีแก๊งของเขานะครับ แก๊งซื้อกินครับผม
The Bluetooth device is ready to pair.
โอ้อยู่ใส่ครับไปร้องอยู่ห้องมันฉลองครับผมอยู่ห้องมันฉลองสวัสดีคนหนึ่งพันคนนะครับ ตอนสายมีรายการวันไหนครับศึกพีเค ศึก
สีสีสีมือนี้มือสันวันดีมือบายสีอมุตโชค
ไม่ไม่ดึงส่งโลกเนี่ย ดึง ไม่ เอาส่งโลกอีกบาทเนี่ย
อ่ะ
ส่งไหม
ส่งไป
โชคยังโชคดีโชคยัง
ไป
โชคดี
โอ้ยเว้ยเอามาไว้ยังไงนี่โอ้ย
เอาโลก เออ เดี๋ยวเสียวนี่ไม่กินเด้อ
ดีว่ะ
มึงเนี่ย
เอาไหมเอาไหมเฮ้อสีสีสีมือนี่เป็นมือสันวันดีมือบายสีอมุตโชคโจกอันนี้เป็นโจกแก้ว
ไอ เดสเกะ เดสเกะมาวันไหน ซื้อรองเท้ามาด้วยนะรองเท้าวันฉลอง
โจก ขันอันนี้เป็นขันพลาสติก
บอยพระรามแปดเข้ามาตำรวจ
เฮ้ยมวยไลฟ์
ฮัลโหล
สำรวจเลยพี่
สดอยู่ไหมเนี่ยมวยไลฟ์สดอยู่ไหม
ยังยังยังดู
อยู่ซอยวารีเลยพี่
โลโบ ไม่รู้ครับพี่
ไอ้หลองมีเมียแต่คนมีเมียหลายบอบอครับบอครับผมมีผู้เดียวผมมีคุณครูแล้วครับ
บอเสียครับบอเสีย
เล่นโลโบอ่ะ
ผมก็มีคุณครูอยู่คนเดียวนี่แหละครับ
ราคาไหนเล่นเล่นกี่บาท
บอเสียครับ
เฮ้ยราคาอะไรวะตอนนี้ โชคดีกำลังโชคยอ
ยังไม่รู้เราหมดยกก่อนพี่จะได้กี่บาท
มึงเล่นกูสักสามแสนดิ
ฮะ
สามแสน ไม่มันราคาอะไร
หนึ่งพันหนึ่ง
กันเข้าดูก่อนได้ไหมของกันอะแป๊บเดียวดูเข้าไปในเฟซพี่หลวงอะ
โลโบใช่ไหม ดูเลย
มวยบ่มีไลฟ์สดนะ
โอเคโอเค
พี่หลอง
เออพี่หลวงแชร์มาอยู่
ให้เหรอ
ฮะ
มวยบ่มีไลฟ์สดนะ
มีอยู่ครับเฟซบุ๊กไอ้เด้ไอ้แชร์มา
นี่นะนั่งเล่นเหรอ ลองลองดูหน่อย
ไหนดูโชคดีหน่อย
โอเคโอเคเดี๋ยวโทรบอก
โชคดีกำลังส่งบ่
ครับ
หรือว่าไอ้โลโบ้วะ
โลโบโลโบ
โลโบ
กูเล่นตรงข้ามมาแล้วเล่นโล
เล่นเล่นไก่ตากี้อ่ะ
เล่นโลโบ้ไง
โลโบอ่ะ
โลโบกับใครเนี่ย
เดสเกะ
ชาโด ชาโด
มาวันไหนอย่าลืมรองเท้านะ
โลโบกับชาโดเหรอ
ชาโบเตะซ้ายไป
รองเท้า
มาแล้วนะครับ ครับผม ชาโบแทงเข่าซ้ายมา
เหมือนชิบหาย
ทีมซ้ายไป
เออ
โลโบครับโลโบตั้งหน้าเข้าไปโลโบน้ำเงินนะครับชาโดสีแดง
สวัสดีน้องยางดำ ครับผมสองพันม่วงด้วยครับผม โชคดีชนะไหม
ชาโบทีมซ้าย
คู่ต่อไปครับ ดูซื้อเด้อ โชคดีเป็นร่องเยอะจังผมไม่รู้นะครับเชื่อไหมครับว่าตอนโชคดีต่อยที่ปลายจีนนะครับวันนั้นที่แรกกันดูเดือดเลทเปิดนี่โชคดีต่อนะครับต่อถึงเจ็ดสี่เลยนะครับเจ็ดสี่ห้าสามเจ็ดสี่นะครับหมดยกสองยกโชคดีเป็นต่อสองสามหนึ่งแต่
The Bluetooth device is ready to pair.
แต่พอเพชรนภาชนะวันฉลอง
ย่อไปไกลไร
โอ้ยมึงไม่มึงบอกหรอวะ
ย่าจะย่อไปไกลไรเหม็นมันเหม็นอยู่
คือคือเหม็นเลยวะ
เอาเอา
ผมก็อยากเจอเพชรนภาอีกนะครับผมลองเพลงให้ฟังหน่อยจ้าเอ้ยผู้สาวไม่ผู้สาว ผู้สาว
แก่เขาเราที่จะไปเบายังอยากเจอเขาอีกยังแพ้คือแพ้ นอนอยู่ใครทำอยู่ตุ๊ปูอยู่เป็นหักแต่ว่าเจ้า
โอ้ยไม่มันก็ยังบอกไปทั่วไปทีมแล้วเอาลองเพลงกระจกฟัง เออ
ตดได้บ่นี่ตดได้บ่นี่โอ้
บอบอ
ย
วิวที่เด็ดบอวิวบอมักวิวอ่ะ มักฉลาดอาการคู่เอกชอบใครพี่ขอถามหน่อยชอบแบบว่าชอบการชกมวยเฉย วันนี้อ่ะวันนี้ให้ทีเด็ดหน่อยเร็ว
ก็ความถ้าความสดให้ให้ให้วิวครับผม
เจ้ากลับมาอายก็ดีใจ
ให้วิว ไม่คือว่าใครนะชอบใครใครจะชนะ
ก็ยัง หลังกับวิวไม่ชอบวิวอยู่ครับ
ฮะ
ชอบวิวครับ
ชอบวิวเอาพี่เล่นฉลามไปห้าพันละ
ก็
สวัสดีเสกสรรด้วยนะครับผมอขวัญเมียงครับผม
ได้หมดอะสองข้างครับพี่
ถ้าเราถ้าสมมติว่าหมักเท่ากันกับเสกสรรเราสู้เสกสรรได้ไหม
น้ำหนักเท่ากันเนาะ
เอ้ยแต่พี่ว่านะ
ก็ ก็สูสีอยู่นะ
ฮะ
สูสีอยู่นะ
หนึ่งเอาพูดง่ายเลยหนึ่งล้านเล็กดีกว่า
เอาอีกแล้วจะเป็นกระแสนะ
<laughs> เอาพูดง่ายเลยกัน
อืม
สรุปว่านักร้องคนนั้น
เอาอีกแล้ว
เลิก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 คุยกันเลยปะ
อืมไม่พี่มันเลิกคุยแต่พี่ปั่นขึ้นมาเอง
โธ่
โหจบเลย
เห็นคอมาหากันอย่างดีปีใหม่
ไม่มีไม่มีไม่มีพี่หน่งเข้ามา
ไม่ไปสะพายเขาบ้างอ่ะร้องเพลงให้ฟังหน่อยจ้าแสงทาน
อืม
ก้องก้องก้องจ่องก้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 องจ่อง
ฮัลโหล
จ่องก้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 องจ่อง
ห้าสี่แล้วห้าสี่ไม่ห้าสี่
ใครต่อใครต่อ
บ่มีสิทธิ์สวงและบ่มีสิทธิ์สวง
เออ
ใครต่อ
บ่มีสิทธิ์สวงและบ่มีสิทธิ์สวง
ไอ ไอโน่ไอชายโน่ต่อ
เอ้ยมึง
สี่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 
มึงลองให้พี่สิ ลองให้พี่สี่พัน
เดี๋ยวแป๊บ
มันราคาอะไรกันแน่ตอนนี้อ่ะมึงดูพิมพ์ดิเอาเร็วๆ
ฮะ ร้องอะไรนะ สองพัน
มึงใครนี่มึงคุยใครเนี่ย
โอเค
ใคร
พี่ฝน
เออมึงลองให้พี่สี่พันเนี่ย
ฮะ
ลองให้พี่ลองสี่พันเป็นเป็นหก
ไม่ทันแล้ว
มันราคาอะไรตอนนี้
มันปิดแล้ว
เอาไอ้เชี่ยทำไมมึงเล่นเป็นยกวะ
มันเล่นเป็นยกไง
มึงเล่นมึงกดเข้าไปดิ เออลองไปหกพันห้าสี่มันก็ต้องมีคนเอาอยู่ละ อ๋อสวัสดีน้องเสกสรรอขนเมียงครับสวัสดีพี่โอด้านขวาด้วยนะครับผม
บ้าไม่มี ไม่ได้เล่น
เอากดที่เอาเลยยังอ่ะ
มันไม่ได้เล่นรอยหมดยกเขาเล่นหมดยกเฉย
โอ้ยคุยอะไรวะมึงเข้าไลน์กูที่กูหมดเลยๆดีวะ เอาเลย เออผมเล่นฉลามไปผมก็เล่นไปแค่ห้าพันนะครับโดนไปคู่หนึ่งคู่สองมวยแม่งน็อกกันหมดเลยตายเลย โดนไปหกเจ็ดพันละแม่งเลยบาคาร่าอีกหมื่นกว่าบาทเฮ้ยสี่แม่งเอ้ยว่ามาละศูนย์ เครียดเครียดเครียด ตะวันฉายไม่เล็กนะครับพี่หลองอืมตะวันฉายน่าจะเดิมๆนะครับเดิมๆใหญ่มากนะครับพอๆกับแสงสถานนะครับแสงสถานก็มีเมียคนเดียวเนี่ยก็คงจะพอแล้วล่ะนะครับเพราะว่าเขาก็ ผมไม่รู้จะพูดยังไงครับเพราะว่าเมียเขาก็เป็นคนเซ็กด้วยครับ <coughs> แต่แสงแสงสถานก็เป็นคนเซ็กครับปากปากบานแซ่ปากบานกลับบ้านครับ เอฟ ซี เจ้าเด้อไอ้หลองขอบคุณครับ ใครกะ มวยเหรอ
มันเล่ากันยับเลยบางตอนกับไอ้
โอ้มันลงกันจริงๆนะ
ใครมาต่อใคร
นี่แบบนี้คนได้แรง
มาต่อใคร
มาเลยบางตอนกับเนี่ยนี่
โอ้ไอเร็วอ่ะใครกล้องใครถ่ายวะเนี่ย
ไอแทน มาต่อใครแทนนะ
วินวิน
กล้องไอ้วินเหรอ เดี๋ยวให้มันถ่ายให้ดีกว่า
ไหนไง
ไอ้มันได้ยังไงไอ้ศิวกร
ผมยุไงผมยุแล้วมันลงกันเบาไงผมยุ
ไม่ทัน
ฮะ
ไม่ทัน
หมดยกไหนอันนี้ยกไหนเนี่ย
ยกสอง
ไหนพี่ลองเขาดูด้วยเลย นี่ครับตอนนี้เรากำลังจะมาดูมวยกับศิวกรนะครับไหนครับ เป็นนักชกที่กตัญญูกับเมียนะครับแต่ไม่เคยเอารูปเมียขึ้นเอามาเอามาใกล้หน่อยโดมทอง
เอากระตันยูเนี่ยคือว่าเผาลูกเรื่อง
เป็นนักมวยที่แบบว่าแบบบอดีอ่ะบอดีแบบว่าบอดีกับลูกกับเมียบ่เคยเอารูปเมีย โดมทองโดนอะไรเนาะครับผมผมไม่รู้เหมือนกันแต่รู้ว่าแต่นอกครับโดน
The Bluetooth device is ready to pair.
โดนมาเดิม สอบอ่ะ เหรอ
เว้าเจ้าของบ่ดีเว้า
โดนไปโดน โดนได้โดนไปสี่พันแม่งเอ้ย
เว้าเจ้าของดีผู้เดียว
อ่า
เจ้าของดีผู้เดียวเว้าผู้อื่นซัวผู้อื่นหลายผู้อื่นเลว
โชคดีเป็นตะเลนว่าเป็นตะเลนอยู่ครับไอ้หลองมีแฟน
ว่าผู้นั้นว่าผู้นี้
กี่คนครับคนเดียวครับผมไอ้แสงท่านปากเหม็นบ่เหม็นครับ
โอ้ยได้ถามว่า กูอยากเตะปากมึงจะเดีย
เปิดเขียวมัน
มันได้ถาม กูอยากเตะปากมึงเลย
เหม็นลีลีครับผม
บ่เมียนดอกจะมาเบา
เบอร์หนึ่งอันเบอร์หนึ่ง
บ่มีบ่มี
กันกัน
มีแต่เจ้าอะว่าถามอีหลีไปซ้อมมวยแปรงฟันแหน่
กัน วันนั้นมันล้มหนักเนาะมันพูดยังไงรู้
โอ้
ไอ้หลวง อันเปิดเสียเด้อเสียเด้อ
เอ้ยดอกเอ้ยดอกมีแต่เจ้าอะ
ไอ้เหี้ยกูคนกูรู้กูเข้าใจมันเริ่มหนักกูแม่งแสบคอเลย
ไอ้ไอ้ต่อยมือไหน
คนเมืองพันกลัวครับ
บ่มีดอกบ่มีดอก
อะไรไอ้ต่อยมือไหนอะไรไอ้นี่บอกไอ้ต่อยมือไหน
กับพันหัว อ่ะ ไอ้หลวงไอ้หลวงจะตีมือใดวะนะ
ให้พี่คงยัง
โอ้เกือบหักว่ะ
ให้แล้ว
อ่ะมาเอามาพูดกับไอ้พยาธิเลยพยาธิเอาพยาธิมึงรู้สึกยังไงวะที่ว่าเมีย
เว้าให้ผู้อื่นนี่เจ้าเว้าดีครับ
มานี่เขามานี่ก่อนโอ้ยเหี้ยทำไมปากแหลมมันเลย
บ่ต้องถาม เอาความซัวเจ้าเนี่ยเดี๋ยวให้ข้อยเว้าความซัวเจ้าเนี่ย
เดี๋ยว อ่ะบอกความสัวมาก่อนเร็วๆราคาอะไรไหมพี่ดูดิ
ถามให้ความซัว
ฮะ
เจ้านี่บ่แม่นความซัวธรรมดาเด้
ห้าสาม ห้าสาม
ใครต่อ
ไอ้รอง
ไอชาโด
เอาต่อลองให้สามพันบ่
สามพันนะ
ไอ้รองเจ้าบ่แม่นความซัวธรรมดาเด้โคตรของโคตรซัว บอกซื้อถ้าเจ้าก็สัวเหมือน
เดี๋ยวสิเออรักตะวันฉายค่ะใครวะ
ไอ้ร้องเจ้าก็สัวเหมือน
ตะวันฉายเขาเขาชอบผู้หญิงสักลายนะครับ
อ๋อสามพันนะห้าสามสามพันนะ
สักลาย เออกูก็ลองห้าสามไอ้เหี้ยมึงพูดภาษารู้เรื่องมั้ยเนี่ย
จ่ายนะจ่ายนะ
เอาก็ yes sir ไง
ไม่ไม่ไม่จ่ายบอกเลยผมไม่จ่ายให้คืนนะ
yes sir
มึงมั่นใจแกได้ยังไงมึงไม่ให้แกเล่นไอ้ถิว
โอ้ อภยาตมันนี่ได้พยาตสาวเซเว่นนี่ เป็นยังไงนะได้ข่าวว่าเป็นมีพี่น้องห้าคนเลยเหรอมึง
แม่นมึงพยาออกจากตัวมึงเหมือนไปว่ากลัวมึงจะแม่
<laughs> มันเหลี่ยคนเลยมันเหลี่ยปากเหลี่ยมันเลยไม่บอกพยาธิมึงเอามึงถื่นก่อนในมือเนี่ยเอาไปถื่นในห้องน้ำก่อนเด้อ
ต้องจ้องว่ะ
พี่หวังแม่งเอาไปใช้เขาบอกว่าโคตรดีเลยอะ
ได้พี่
ไอ้หีกระป๋อง ไม่ไม่เอามาดิไปในในมองกันได้นะเปิดฟ้าหน้ามึงมันจะมีอีกกระปุกหนึ่งอยู่
โอ้ยเปิดฟ้าน้ำมึง
สะดวกได้คอยล่วงไปละ
โอ้ยมีขนมมาดิกินได้ป่ะนี่
มีกระป๋องไหมกระป๋องน้อยๆใกล้ๆใครอ่ะ
นี่ เออเนี่ย
เอาไปลองเลย
มียังสิเว้ามียังสิถามถามมาเด้อครับเด้อ
ตัวนี้ตัวนึง ตัวนี้มาตัวเนี่ย
เอาตังทอนไปบักฝรั่ง
กินข้าวไม่ค่อยได้
อืมใช่
กะจักสิว่างได้ไอ้ขอดูมวยดิ
เดี๋ยวแป๊บ บอกเมียก่อนเมียเมียมีปัญหาอยู่
โอ้ยมึงไม่เคยรักเมียมึงหรอกขนาด
มันทำได้หมดนะเอาห้อยไม้ไป ให้ดูอยู่ไม่ใช่เหรอ
ดูเลย บ้าเลย
จ่าพงนะครับเด้อพรุ่งนี้ฝากเชียร์จ่าพงด้วยสวัสดีคนเกือบพันสี่พันห้าร้อยคนนะฝากเชียร์จ่าพงกันเด้อช่องสาม
มือไปบ้าง
ช่องสามเอาเอาสำหรับผมเบิ่งมวยกันก่อนนะครับเด้อ
แค่ยัง